Alcohol กับสมองเสื่อม Alcohol สามารถป้องกันสมองเสื่อมได้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่ถ้าท่านได้ฟังแล้วอาจจะแบบร้อง เฮ้ย มันจริงเปล่าสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง Alcohol กับสมองเสื่อมครับ Alcohol สามารถป้องกันสมองเสื่อมได้หรือเปล่าครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เป็นเรื่องที่ถ้าท่านได้ฟังแล้วอาจจะแบบร้อง เฮ้ย มันจริงเปล่า มันจริงอ่ะ บอกว่าขอให้ติดตามครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ ครั้งนี้ครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับว่า Alcohol สามารถป้องกันสมองเสื่อมได้จริงหรือไม่ อันนี้เป็นข้อมูลจาก paper ทางฝั่งอเมริกานะครับ เป็นการเก็บข้อมูลยาวนานนะครับถึง เก้า ปี เพิ่งตีพิมพ์เมื่อเดือนมิถุนาวันที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองนะครับ ผลนะครับออกมาชัดเจนครับ ถ้าท่านดื่ม Alcohol ไม่มากเกินไปนะครับนะครับไม่มากเกินไป ถามว่าเท่าไหร่ไม่มากเกินไป คือผู้ชายดื่มไม่เกินนะครับวันละสองแก้วไวน์นะครับวันละสองแก้วไวน์ดื่มไวน์ไม่เกินวันละสองแก้ว ผู้หญิงดื่มไวน์ไม่เกินวันละหนึ่งแก้วนะครับโอเคแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับหรือถ้าเปรียบเทียบกับไวน์หนึ่งแก้วเนี่ยก็จะเท่ากับเบียร์กระป๋องเล็กหนึ่งขวด หรืออาจจะเป็น Alcohol พวกวิสกี้ประมาณแก้วเล็กหนึ่งแก้วอย่างนี้เทียบกันได้นะครับเพราะนั้นผู้ชายไม่เกินวันละสองแก้วผู้หญิงไม่เกินวันละหนึ่งแก้ว นำมาตรวจความจำในคนอายุเฉลี่ยประมาณหกสิบปี เอามาตรวจ สองหมื่น คนนะครับใช้เวลา เก้า ปีนะครับพบว่าความจำค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วก็เสื่อมช้ากว่าในกลุ่มที่ไม่ดื่มเลย <laughs> นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีผู้โต้แย้งหลายคนนะครับมี paper โต้แย้งบอกว่าเฮ้ย ความจำดีแล้วไงอ่ะแต่ว่าถ้าตายจากโรคอื่นมันก็ไม่ work ใช่ไหมเพราะว่าการดื่ม Alcohol ไม่ว่ามากหรือน้อยครับมีบาง paper บอกว่ายังไงก็จะทำให้ความดันสูงยังไงก็จะทำให้หลอดเลือดในสมองแตกหรือตีบได้เพราะฉะนั้นแล้วไม่แนะนำให้ดื่มเลยจะดีกว่าไหมนะครับคราวนี้ผมว่าเรานำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงกันดีกว่าสำหรับท่านที่ไม่ดื่มนะครับโดยส่วนตัวผมแนะนำบอกว่าไม่ต้องดื่มเลยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าท่านสามารถที่จะ เพิ่มความจำจากวิธีการอย่างอื่นเช่นการ ฝึกเขียนหนังสือทำงานแม้จะเกษียณไปแล้วทำงานเล็กๆน้อยๆหรือว่าพบปะผู้คนพูดคุยต่างๆก็จะทำให้ความจำเรา ดีเหมือนเดิมนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปดื่ม Alcohol แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ดื่มอยู่แล้วนำแบบนำจุดนี้ไปประยุกต์ใช้ถ้าท่านดื่มมากไปกว่านี้มากเกินกว่านี้ให้ลดลงมานะครับสำหรับผู้ชายไม่เกินไวน์วันละไม่เกินสองแก้วสำหรับผู้หญิงไวน์วันละไม่เกินหนึ่งแก้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่ผมแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่บนทางสายกลางนะครับการดื่ม Alcohol เพื่อให้สุขภาพดีเพื่อให้จิตใจผ่อนคลายมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆส่วนอื่นการนอนที่เพียงพอนะครับสุขภาพจิตที่ดีอาหารที่เหมาะสมนะครับ การออกกำลังกายต่างๆนะครับ ต้องไปพร้อมๆกันก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ